เลือกตั้งแล้วอย่าลืมเลือกหูฟัง แต่พรรคนี้เสียงไม่ดี พรรคนี้ตัดเสียงไม่ได้ ก้าวหน้ามั่นคง ยั่งยืนด้วยหูฟังยี่ห้อ Basspro Max หูฟังที่คุ้มค่ามากที่สุด การันตีรีวิว ห้า ดาวกว่า หนึ่งร้อย รีวิว เพราะคุณควรจะใช้หูฟังที่เสียงดังกว่า เบสหนักกว่า แบตอึดกว่า ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวเคส Basspro Max สามารถใช้เป็น power bank ได้ ใช้เป็นที่วางมือถือได้ ตัวหูฟังมาพร้อมกับระบบ Bass Boost ให้เสียงที่คมชัด เบสหนัก มีดีไซน์เรียบหรู ไม่สะดุดตา ใช้ได้กับทั้ง iOS และ Android แค่นั้นยังไม่พอ Basspro Max กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่า คุ้มราคา แน่นอนครับ หูฟังยี่ห้อ Basspro Max ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ เมื่อเทียบกับ Bass Pro รุ่นธรรมดา อย่างแรกที่แตกต่างเลยคือตัวเคส Power Bank ของรุ่น Max นั้นถูกอัปเกรดเป็น สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เมื่อเทียบกับ สองพัน มิลลิแอมป์ของรุ่นธรรมดา และยังเพิ่มฟีเจอร์ Phone Stand สามารถใช้เป็นที่วางมือถือได้อีกด้วยครับ Basspro Max มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ภายใน สามสิบ นาที เร็วมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า รองรับ ยู เอส บี Type C รุ่นใหม่ เมื่อเปรียบเทียบเรื่องเสียงแล้ว Basspro Max ให้เสียงเบสที่ดีกว่า มีการเพิ่ม driver พิเศษ สามจุดแปด มิลลิเมตร ตัวหูฟัง Basspro Max มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่าย ไม่ต้องกดที่มือถือ ใส่แล้วไม่หลุด มีเสียงชัดเจน เบสหนัก เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หูฟังนี้ยังสามารถกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังยี่ห้อ Basspro Max ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ